ผมก็เขียนไว้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวผมผมใจท้ายรูปเบิ่ง เก้าขนาดเก้ามันจะมีเก้าอย่างแน่เก้าคันมันมีเด็ดๆเลยก็จะเป็นเก้าคือมือแรงเนี่ยมันเป็นเลิกดีผมก็จะจุดธูปปูปูขึ้นตัวใดผมก็เอาน้ำตัวนั้นแหละคันมีสองผมก็จะเอาเอาสองคันมีเก้าก็จะไปเก้าคันมีศูนย์ก็จะไปศูนย์ครับ งวดนี้ก็เด่นเก้ารองศูนย์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
อ๋อได้ครับได้
Kap tan dam sing นะคะ วันนี้อาจารย์นอตตี้ลงมาแล้วนะคะ
ฮะ อ่ะไปถ่ายรูปกันเข้ามาเลยครับ
นี่นี่เดี๋ยวเข้าไปเข้าไป
อาจารย์นอตตี้มาก็
เข้าไปเข้าไป
หลั่งไหลนะคะ
เข้าไป
ถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปกับอาจารย์นะคะ
เดี๋ยว
อ้าวไป ไปเลย
มา เฮ้ลำปาง เออมาที่
เดี๋ยวว่าสามงวดเรียบร้อยนะครับ คือเสียดายอย่างหนึ่งผมไม่ได้ไปใส่ใจกับเลขคู่ผมแมันบอกผมไอ้ผู้สาเขียนให้เก้าเจ็ดเอาง่ายๆมันหัวก็ออก แล้วกับผมก็เป็นคนเบาเองเพราะมาอย่างก็ปีนี้เป็นปีของปู่นะเก้าจะมาทั้งปีไปที่คาดคิดเก้ามาอีกแล้วแล้วก็เก้าเจ็ดตัวที่เขาเคยถือกันพร้อมนะครับก็คือยังว่าล่ะงวดสิบเจ็ดมกราที่ผมพูดไว้ว่าปีนี้ปีงูใหญ่เก้าจะมาทั้งปีผู้ใดจะเล่นเก้าเล่นได้ตลอดแล้วงวดนั้นเขาให้เก้าเจ็ดเก้าเนาะ สี่งวดละเก้ามา มันก็มาอีหลีนะครับผมอ่ะอยากได้แปดผมจะคุ้มเอาแปดให้ได้ มันก็ตอนลูกบอลมีปัญหามันก็เลยไปอ่าออกสามตัวล่างผมก็เลยถึงลอตเตอรี่ครับ ได้หาหมื่นกว่าบาท <laughs> ซื้อตัวเพราะว่ามัน ผมซื้อเป็นยังผมคือมีสามแปดสองหลาย ผมหาแปดหกก็ได้ก็แปดเก้าผมก็เลยเอาเอาลอตเตอรี่ถ้าแปดสองนี่แหละข้างหน้าบ่หูดอกว่าเลขย้ำก็เลยมีสามแปดสองอยู่อ่าสิบสี่ใบหนึ่งตอนนั้นใบละสี่พันนั่นมาหละก็เลยได้หาหมื่นกว่าบาทนะครับไปซ้ำนั่นล่ะลงทุนไปสองหมื่นกว่าบาท เนี่ยครับ เสียดายอยู่แต่ว่าเลขเจ็ดเก้าเนี่ยถ้าไปเบิ้งไล่สดเมื่อวานก่อนที่ผมไล่สดรุ่นเลขนี่ก้อนหวยจะออกผมวางที่มีคนส่งมาว่าอ่าเอาเลขล็อกให้นะมีห้าแปดมีแปดเจ็ดแล้วก็มีเจ็ดเก้าผมก็เลยบอกครับทีมงานยูทูบเบอร์ว่าเฮ้ยหางวดหามันออกยี่หลีนะงวดหน้าผมจะว่าขึ้นเลขแล้วผมจะนั่งท่าเอาเนี่ยผมวางที่ล่ะบันนี้ล่างออกเจ็ดเก้าผมก็เลยพากันห้องว่าเฮ้ย มันแมนบอกแล้วดอกครับเพราะว่าผมบ่เคยเชื่อเรื่องเรื่องมูนี่ปันใดนะครับเนาะแต่ผมมันเว้าก่อนไล่สด พอมันออกเจ็ดเก้าอีหลีเขาก็เลยทักมาบอกว่าเอาดอกไม้ธูปเทียมมากราบนะ <laughs> ผมบอกว่าที่ ผมบอกกับไอ้เพิ่นแหละว่าถ้าออกผมจะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบนะพี่ว่าใส่นะมันเลยออกอีหลีเขาก็เลยทักมาท่วงว่าให้เอาดอกไม้ไปกราบเด้อมันนะแล้วงวดนี้ งวดนี้นะเอาแบบบ่หลุดนี่เก้ากับศูนย์นี่มันต้องมีตัวหนึ่งแต่ผมตอนนี้อยู่ที่ปัญหาผมเลือกบ่ได้ที่ยังงวดเมื่อกี้ผมบอกว่าเอาแบบไม่หลุดเนี่ยถ้าแปดไม่มาตัวที่จะมาได้ก็คือเก้าเท่านั้นนะครับงวดนี้เก้ากับศูนย์อีกผมก็บ่มั่นใจว่าเก้ามันจะไหลบ่ มันจะไหล อีกบ่หรือว่าจะเป็นศูนย์คือ มันต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งสิบหกมีนานี่บ่เก้ากับศูนย์แต่ดูดิผมว่าผมจะเลือกถือว่าคือจังเมื่อกี้ล่ะผมได้แปดกับเก้ามาผมก็เลือกแปดมันก็มาเก้านะครับ แต่ว่าเลขคือยังมาเลขทูบเนาะมันก็หกสี่เจ็ดเนาะผมก็เลยให้เก้าสี่เจ็ดก็เลยมีเก้าสี่กับเก้าเจ็ดที่ผมเขียนให้นะครับ แต่ว่าคนก็บ่ค่อยถือดอกมันหลายตัวนะครับคนก็จะไปซื้อแปดหกนี่หลายเพราะว่ามันดังแปดสองมูนี่แปดเก้ามูนี่เขาอั้นมาไหนกับผมซื้ออยู่นะครับ แม่นบ่ล่ะ งวดนี้กะ ผมก็เขียนไว้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวผมผมใจถ่ายรูปเบิ่ง วันนี้เขาน่าจะบ่อั้นแล้วล่ะครับเพราะว่ามันกะ งวดเมื่อกี้มันก็ถือว่าเขาอยู่ครึ่งนึงนะครับมันก็ดีใจบ่ได้ผมก็บ่ได้กรีดเด้อในไร่นะครับนั่งเดี๋ยวนี้บ่เฮ้ยกองทัพคนด่ามาประมาณ สามพัน คนเนี่ย <laughs> มันนำด่ามันโทรมาด่าผมเนี่ยหมุนก็อั้นลูกน้องผมเป็นคนรับ เออแปดไม่มาแปดไม่มาไอ้คุยมันนางทีละ ลูกน้องผมก็เลยศูนย์แปดพ่อมึงตี ลูกน้องผมเลยว่าเอ้ยไปหาเจียงเขาสนอกเขาโทรมาด่านะครับเนาะเขาโทรมากวนนะครับ งวดนี้เนี่ย ปัญหาจะอยู่ที่ว่าผมจะเลือกเลขไหนระหว่างเก้ากับศูนย์มักยังกันเนาะเก้ากับศูนย์เนี่ย
มันเก้า
มาเก้าวะ ปีของปูเนี่ย ผมก็เคยบอกว่าปีของปูเก้าจะมาทั้งปีและปีนี้ปีงูใหญ่เนี่ยหรือปีมะโรงเก้านี่มาสี่งวดแล้วงวดนี้มันจะเด่นเก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์นี่ต้องมีตัวหนึ่ง นะเหมือนงวดเมื่อกี้แปดกับเก้าผมก็ยังคุ้มเอาแปดอยู่เพราะผมอยากได้แปดหลายนะครับผมปากันแล้วก็แปดนะครับปูคือที่ว่าให้ผมคู่ก็แปดแล้วแต่ว่าเก้าขนาดเก้ามันจะมีเก้าอย่างแน่เก้าคันมันมีเด็ดเด็ดเลยก็จะเป็นเก้าสองเก้าห้าอย่างเงี้ย ที่จะเป็นเด็ดเลยนะครับถ้าเอาศูนย์ถ้าเอาศูนย์มันก็จะเป็นศูนย์สองกับศูนย์ห้าอ่า ถ้าถ้าเอาเก้ามันจะเป็นเก้าสองห้าอย่างสี่ถ้าเอาศูนย์มันจะเป็นศูนย์สองห้ามันจะเป็นอย่างสี่ครับอ่า มือเป็นยังผมมือขั้นเลือกได้คือมือแรงเนี่ยมันเป็นเลิกดีผมก็จะจุดธูปปูปูขึ้นตัวใดผมก็เอาน้ำตัวนั้นแหละคันมีสองผมก็จะเอาเอาสองคันมีเก้าก็จะไปเก้าคันมีศูนย์ก็จะไปศูนย์ครับ แต่ว่าคันเอา ผมจดไว้อยู่เนี่ยอ่าผมเขียนไว้ในโน้ตผม นางเฮดอยู่เมื่อคืน ถ้าเอา ถ้าเอาเก้ามันก็จะเป็นสองเก้าห้าอย่างสี่ถ้าเอาศูนย์มันก็จะเป็นสองศูนย์ห้าอย่างสี่นะครับเนาะ มันจะเปลี่ยนอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจังถ่ายรูปเอาชุดนี้ก็ได้ครับ นะตัวที่มัน เน้นๆเลยผมมาศูนย์ห้านี่หน้าร่อง ศูนย์ห้ากับศูนย์สองนี่ แม่นถ้าเอาเก้ามันก็จะว่าเป็นศูนย์ห้าเนี่ยก็จะเป็นเก้าห้ากับเก้าสองเก้าเก้า แต่ถามถามว่ามันเป็นเลขเก้าวะผมจะว่าให้ฟัง หกศูนย์สามมันหัวเขาออกในวันหนึ่งกลุ่มผ้าเลย มันออกศูนย์หกสามงวดนั้นผมก็ให้แปด แต่ว่างวดนั้นแปดดังๆอ่ะมันออกศูนย์หกสามงวดนี้ผมก็ให้แปดมันออกหกศูนย์สามมานี่นั่นก็ออกตัวเก่านะครับส่วนเก้าเจ็ดก็เพิ่งออกสิบเจ็ดมกรานะครับคนกะจิ ถือแน่พอถือแน่เบื้องต้นผมก็ได้ซ้ำนั่นแหละห้าหมื่นกว่าบาทนั่นแหละครับแต่ว่า ขาดทุนยับเยินถึงกันละข้างใต้นะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แต่เมื่อวานผมปล่อยไปมันเป็นเก้าเนาะเมื่อวานผมปล่อยไปมันเป็นเก้าหกเก้าศูนย์หกศูนย์เนาะเมื่อวานเนาะเมื่อวาน แต่ว่าขอเวลาอีก วันนี้วันหนึ่งนะครับจังดีสรุปได้เพราะว่าอยู่ที่ว่าเราเราจะเอาเลขวิ่งเราถูกไหมแต่ส่วนตัวตามเดี๋ยวนี้สถิติมันจะออกตัวรองมากกว่า ตัวรองคืออย่างคืองวดเมื่อกี้เด่นแปดรองเก้ามันออกเก้า งวดก้อนนั้นก็คืองวดแปดดังๆอ่ะตัวรองมันก็คือเก้า นะครับงวดนี้ก็เด่นเก้ารองศูนย์ แต่งวดก้อนผมกับอุตส่าห์ฝันแล้วว่าฝันเห็นร่องผบตรก็ยังบอกว่าร่องอยู่เนี่ยแต่ว่าก็ดันเราแปดคือเก่า แต่งวดนี้ก็อ่ะเดี๋ยวเขาถ่ายรูปเอาเนาะได้ปะ
เลยค่ะเลยค่ะ
ขายหน่อยสิ
สองเก้าห้า
โอ้ขอบพระคุณ เขาก็ได้มาร่วมกันแล้ว
เข้าเลยค่ะเลยเข้าเลย
โอ้ บ่เบิ่งบ่เบิ่งมันสิบ่ขังมือสิซื้อจังสิเปิดเบิ่ง
<laughs>
ไปถ่ายออกไหมกัน
ผู้จ้ากำไรกว่า ถือเลขนะบ่
นี่ก็เป็นชุดคร่าวๆนะคะ อาจารย์ให้ก่อนนะคะว่าวันที่ สิบหก
อ่ะเบื้องต้นนะครับ
มีนา
มันก็จะมีสองเก้าห้าสองศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์สองสองห้าประมาณนี้นะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นชุด ชุดนี้ครับอีกชุดหนึ่งเมื่อวานผมปล่อยอีกชุดหนึ่งไปเมื่อวานผมปล่อยลักเก้าไปก็จะเป็นเก้าหกเก้าศูนย์หกศูนย์อะไรคืออีกชุดหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวมือแรง อันนี้เบื้องต้นเขาทายชุดนี้ไปก่อนนะครับเพราะได้หาซื้อลอตเตอรี่แต่เบื้องต้นมือแรง ผมก็ยังสีออกใบแดงมาใบแดงอ่ะมันจะเป็นใบที่ผมตัดสินใจเลือกนะครับเนาะอ่าแต่ผมมาแข้งเนี่ยผมมา บ่ศูนย์สองกับศูนย์ห้าเนี่ยผมมากไรนะครับงวดนี้คันเอาเก้ามันก็จะเป็นเก้าห้ากับเก้าสองอ่าถ้าเอาศูนย์มันก็จะเป็นศูนย์สองกับศูนย์ห้าถ้าเอาเก้ามันก็จะเป็นเก้าห้ากับเก้าสองอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกเด่นอย่างหรือว่าเก้าศูนย์อาจจะมาน้ำกันเลยอย่างที่ก็ได้นะครับเนาะ แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าพี่น้องมาอย่างหลายคนก็มาเก้าถ้าเก้ามันก็ไหลไหลมันติมาเพราะหางวดบอกผมก็บ่ฮู้แต่ว่าปีนี้ก็ทั้งปีแหละครับ มันปีงูใหญ่ แต่ผมก็เคยเจ็บกับศูนย์มาคือกันเด้ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะก็ถึกด่ามาเทื่อนึงแล้ว
อาจารย์ก็ให้แนวทางนะว่าวันที่สิบหกมีนาคร่าวๆนะคะเผื่อได้ไปหาลอตเตอรี่กันก่อนนะคะทุกท่าน
นะครับ ศูนย์พ่อของบอกเขาว่า แต่ว่ากะ ดีคือเก่านึกที่จริงผมมาลงได้มื่อนี่ผมบอกลูกน้องว่าผมขอล่าซะสนอกต่างเนาะนะครับแต่ผมมีแห้งยางของสำนักพี่น้องมาอยู่ก็เลยมากคือเก่า นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปู่แล้วก็เบิกเนตรให้เนาะ